สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาจับปลากันครับ ไม่รู้ว่าจะมีบ้างหรือเปล่า พอดีพ่อบอกว่าจะดูด
กู้
น้ำในบ่อข้างบ้าน
กู้เหล็ก
อากาศร้อนๆครับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าไปจับด้วย
โอ้โหเละ
พ่อก็เลยหยุดไว้ วันนี้ก็ทำการสูบน้ำต่อครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันจะมีปลาลงเรืออยู่บ้างหรือเปล่า เพราะว่าปกติก็มีบ้าง พ่อก็ปล่อยไว้บ้าง แต่ก็มีคนมาปักเบ็ด หรือว่าฝนตกมันก็หนีขึ้นไปอยู่ที่อื่น ก็มีครับ แต่ทีนี้ไม่รู้จะเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า เพราะว่าน้ำมันน้อยพ่อก็เลยบอกสูบดู เผื่อจะมีติดบ่ออยู่บ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ
ไฟ ตกตก
บ่อค่อนข้างจะรกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมาหลายปี
ตรงนู้นก็เจอ
ใบไม้ก็ลงไป โคลนดินถล่มลงไป โคลนก็น่าจะเยอะอยู่ เพราะตอนขุดลึกประมาณ สี่ เมตรครับ ตอนนี้ดูจากสายตาแล้วก็ไม่น่าจะถึง แต่เดี๋ยวลงไปดูก็น่าจะรู้ครับ <laughs> ว่าลึกแค่ไหน จะมีปลาบ้างไหม ตอนแรกกะจะพาลูกมาจับปลา แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะลงได้ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม
จับเรือ
ลงไปก็แทบจะก้าวขาไม่ออกครับ โคลนลึกมาก
ชื่อฟีนด้วยนะ
แต่ก็มีปลาซิวปลาสร้อย
อืม
เยอะอยู่ครับ
ว้าวอุ้ยยังกักกี่ตัวตึงยังอ่ะตึงจับได้ไหมโคลนตึงนองเนี่ยตึงนองไงตึงเอวเฮ้ยกันได้ด้วยเลยอืมปลาก็ดี
จับลูกปลากันก่อนครับ ปลากระดี ปลาซิว ปลาสร้อยครับ น้องบอกอยากกินปลาทอดเครื่องครับ จัดการให้หน่อย เราก็มาเริ่มกันครับผม ไม่รู้จะมีบ้างหรือเปล่า จับปลาเป็นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้จับมานานครับ ผู้ชมก็ยืนดูแทบจะไม่ไหวนะครับ ทั้งร้อนทั้งเมื่อยครับ หาเก้าอี้แล้วครับ นี่ครับ เจอแล้วหนึ่งตัว ปลาช่อนครับผม ไม่กล้าจับครับ ต้องใช้สวิงช้อนเอา
โดนลบไปนะ
เดี๋ยวมัน ถ้าจับไม่ติดแล้วมันก็จะหายไปครับ หายากมากครับ มันไหลไปในโคลน ไม่รู้จะมีตัวอื่นอีกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองไปหากันดูครับผม หาได้ไม่นานครับ ไม่ไหวครับ โคลนมันลึกเกิน นี่ปลาที่ได้ครับ จะเป็นปลาหมอ ตัวใหญ่ๆครับ มีประมาณ ห้าหก ตัว แล้วก็พวกปลาซิวปลาสร้อยที่ช้อนมาได้นิดหน่อยครับ ปลากระดี ได้มานิดหน่อยครับ เหนื่อยไม่ไหวครับ โคลนมันลึกเกิน ที่เหลือค่อยหาต่อครับ ถ้าเกิดมีอีก แล้วก็มีปลาช่อนครับ สามตัวครับผม มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็จะมีลูกปลาซิวปลาสร้อยนี่ครับ ที่ล้างแล้วจะประมาณนี้ครับ